สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบอล Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรามาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบนจามินปาวานะครับผม มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการติดต่อไปยังบาเยิร์นมิวนิกเพื่อขอซื้อเบนจามินปาวาแบ็คขวาตัวเก่งมาร่วมทีมแล้วนะครับ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 มีข่าวได้รับความสนใจจากทีมปีศาจแดงมาระยะหนึ่ง โดยคาดว่านักเตะรายนี้จะถูกดึงเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กำลังมีข่าวย้ายทีม รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ายูไนเต็ดได้มีการติดต่อกับบาเยิร์นเพื่อพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของปาวาแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใด เป็นที่เข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อคุยเรื่องดีลของเบนจามินปาวาแต่ยังไม่มีไฟเขียวจากทีมเสือใต้ในตอนนี้ แต่ความตั้งใจของปาวานั้นชัดเจนเขาต้องการย้ายทีมและพยายามมองหาการเริ่มต้นใหม่ โดยปาวายังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับบาเยิร์นในขณะที่สัญญาปัจจุบันจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2024 แล้วนะครับ นี่ก็เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจเบนจามินปาวานะครับผม เดี๋ยวเรามากันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวอัลฮิลาลสนใจในตัวเนย์มาร์นะครับผม อัลฮิลาลเริ่มต้นเปิดการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมงในการเจรจาขอซื้อตัวเนย์มาร์จูเนียร์หัวหอกทีมชาติบราซิลมาร่วมงานแล้วนะครับ กองหน้าวัย 31 ปีตกเป็นข่าวการย้ายทีมมาตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่เขาไม่ค่อยได้รับความชื่นชอบในกลุ่มแฟนบอล จากผลงานของทีมที่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงมีอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยมา ขณะที่นักเตะก็ต้องการย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับโดยมีข่าวว่าเขาอยากย้ายกลับไปร่วมงานกับบาร์เซโลนาทีมเก่าอีกครั้ง อย่างไรก็ตามข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียก็เข้ามาถึงนะครับ อัลฮิลาลยื่นข้อเสนอใหญ่มาให้กับทางเปแอสเชเรียบร้อยแล้วโดยยังไม่มีการเปิดเผยในส่วนของรายละเอียดข้อเสนอ เพียงระบุว่าเป็นข้อเสนอก้อนใหญ่นะครับ ที่น่าสนใจและการเจรจายังคงเดินหน้าต่อไปโดยในเกมแรกของลีกเอิงนัดเปิดสนามที่เสมอกับลอริยองนะครับ ไม่มีชื่อของเนย์มาร์ คิลิยัน เอ็มบัปเป้รวมถึงมาโก้ แวรัตติซึ่งทั้งหมดตกเป็นข่าวการย้ายออกจากทีมทั้งหมดนะครับ ตลาดการซื้อขายของลีกเอิงจะปิดลงในวันที่ 1 กันยายน 2023 นี้แล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นข่าวของเนย์มาร์กับอัลฮิลาลทีมในซาอุดิโปรลีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะครับเป็นข่าวดิเอโก้คอสต้ากับโบตาโฟโก้นะครับผม ดิเอโก้คอสต้าหัวหอกจอมเก่าดีกรีทีมชาติสเปนอดีตดาวยิงเชลซีได้ที่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการกลับสู่ลีกบราซิลบ้านเกิดอีกครั้งโดยเข้าเซ็นสัญญากับโบตาโฟโก้เมื่อวานนี้ อันที่จริงดาวยิงวัย 34 ปีกลับไปเล่นในบ้านเกิดมารอบหนึ่งแล้ว หลังอำลาแอตเลติโกมาดริดตอนสิ้นปี 2020 โดยเข้าร่วมทีมแอตเลติโกมิไนโรแต่หลังจากนั้นก็ยังคืนสู่ลีกยุโรปอีกหนกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ อย่างไรก็ตามเดียโก้คอสตาเซ็นสัญญาไว้เพียงระยะสั้นถึงจบซีซั่น และหลังจากลงสนาม 25 นัดซัดไปประตูเดียว ก็กลายเป็นฟรีเอเย่นต์อีกครั้ง ก่อนมาได้ลงกับโบตาโฟโกเป็นรายล่าสุดนะครับ ทั้งนี้กุนซือของโบตาโฟโกก็คือบรูโน่ ลาเก้ อดีตนายใหญ่วูฟที่เป็นเจ้านายของคอสตาช่วงสั้นๆในซีซั่นก่อนนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวของดิโก้คอสตากับโบตาโฟโกนะครับผม
เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณนะครับ